สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราก็อยู่กันในช่องSRIRAT Channel นะครับวันนี้นะครับเราจะพาทุกคนนะครับไปเที่ยวงานทอดกฐินวัดควนหมากนะครับถ้าพร้อมกันแล้ว intro มา
Into you. I should be over all the butterflies, but I'm into you. And baby, even on the worst night.
ตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันที่วัดควนหมากตำบลวังใหญ่อำเภอเทพาจังหวัดสงขลานะครับ วันนี้นะครับเราจะพาทุกคนนะครับเข้าไปในวัดนะครับ เพื่อไปรับชมนะครับว่าในวัดวันนี้เนี่ยจะมีกิจกรรมหรืออะไรให้เราได้ทำบ้างนะครับและนี่นะครับก็จะเป็นบรรยากาศของงานในวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนนะครับไปรับชมกันว่ามีอะไรบ้างนะครับ ในงานของเราในวันนี้นะครับ พร้อมแล้วตามไปดูด้วยกันเลยครับ บริเวณในวัดนะครับก็จะมีร้านเสื้อผ้านะครับ ร้านของเล่นบ้านลมปลาโป่งอะไรต่างๆเนี่ยให้เราได้เลือกซื้อเลือกเล่นกันเยอะแยะมากมายไปหมดเลยนะครับส่วนร้านขายเสื้อเนี่ยครับก็จะขายเป็นพวกเสื้อลูกไม้เสื้อการ์ตูนอะไรต่างๆนะครับเยอะแยะไปหมดส่วนคุณตากล้องของเรานะครับ ก็อยากเล่นยิงตุ๊กตานะครับ ก็เลยเล่นกันไปคนละดอกสองดอกนะครับ ผมก็แอบไปยิงมาแต่ว่าไม่ลง ต่อไปเป็นโซนของกินนะครับ ก็มีเยอะแยะมากมายเลยนะครับ อันนี้ซูชิป้ากบนะครับ ใครอยู่ควนหมากวังใหญ่เนี่ยต้องเคยได้ลองแน่ๆ อร่อยมาก แล้วก็จะมีเป็นแมลงทอดนะครับ ชนิดต่างๆเลย แล้วก็มีส้มโอ มีเกี๊ยวนะครับ แล้วก็มีเป็นไอติมหลอดนะครับ แล้วก็ต่างๆอีกมากมายเลยนะครับ มีร้านของเล่นนะครับ ให้เด็กๆได้เลือกซื้อกันได้ครับ ตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันที่โรงทานของวัดแล้วนะครับ ซึ่งโรงทานปีนี้เนี่ยเยอะมากๆนะครับ แล้วก็อร่อยทุกอย่างเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นก๋วยเตี๋ยวป้าวันนะครับราดหน้าหมูนุ่มของแม่เรานะครับ แล้วก็เป็นเขาเรียกอะไรอะกระเพาะปลานะครับ ก็มีให้เลือกกินกันเยอะแยะเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นลูกชิ้นทอดพี่ฟิล์มนะครับ แล้วก็จะมีเฉาก๊วยด้วยนะครับ อันนี้นะครับก็คือก๋วยเตี๋ยวของป้าวันนะครับ น่าทานมากๆ ส่วนอันนี้นะครับก็ของพี่ข้าวนะครับ ก็จะเป็นขนมจอกนะครับ แล้วก็เป็นหมี่ไก่ฉีกนะครับ ส่วนของตั้งตัวฟาร์มเนี่ยครับเขาจะให้เป็นทอดมันปลานะครับ นี่น่ากินมากๆเลย ก็จะมีเป็นส้มตำด้วยนะครับ เห็ดทอดหรือว่าอะไรก็มีเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น วุ้นมะพร้าวนะครับก็มีนะครับ แล้วก็มีเป็นน้ำลำไยด้วยครับ ส่วนอันนี้นะครับก็จะเป็นน้ำชาเขียวชาเย็นนะครับ น้ำมะพร้าว น้ำสับปะรดอะไรก็มีให้เราได้เลือกเยอะแยะมากมายเลยครับ อันนี้ก็จะเป็นกับข้าวนะครับที่คนเอามาวางให้กับคนรับประทานเป็นโรงทานนะครับ นี่นะครับ บรรยากาศภายในโรงทานของเรานะครับคึกคักมากๆ ส่วนอันนี้นะครับก็จะเป็นบูดูข้าวยำนะครับ ที่ทางวัดเป็นคนจัดให้นะครับ ตอนนี้นะครับเราก็วาร์ปกันมาอยู่ที่นาวาพาโชคใบละ 20 บาทนะครับ ซึ่ง 20 บาทเนี่ยครับเราสามารถลุ้นรับพัดลมได้นะครับ โดยการที่เราตักอันนี้นะครับ ซึ่งในปีนี้นะครับเราก็ได้ไปทำหน้าที่เป็นคนช่วยขายในนาวาพาโชคอันนี้นะครับ นี่นะครับกฐินนะครับ ปีนี้นะครับ เหมือนได้ยินคร่าวๆมาว่าปีนี้นะครับ ได้ถึง 300,000 บาทเลยนะครับ ส่วนอันนี้นะครับก็จะเป็นขบวนแห่นางรำของเรานะครับ ซึ่งสวยกันมากๆเลยนะครับ และเมื่อทำพิธีเสร็จเนี่ยครับสิ่งที่ทุกคนตั้งตารอกันก็คือการแย่งกำพริกกันครับ และนี่นะครับก็จะเป็นบรรยากาศของงานทอดกฐินของวัดควนหมากนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ